ปัจจุบันนี้ปัญหาพลังงานเป็นเรื่องที่สำคัญของโลกค่ะ เชื้อเพลิงต่างๆที่ใช้ในการผลิตกระแสไฟฟ้า นับวันยิ่งลดลงทุกที เพื่อหาทางออกของปัญหานี้ เราจึงเห็นว่าทั่วโลกพยายามหาพลังงานทดแทน ซึ่งได้มาจากน้ำ ลม แสงแดด ซากพืช หรือแม้กระทั่งมูลสัตว์ แต่เพชรเชื่อว่าหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเจ้าสิ่งนี้ก็สามารถนำมาผลิตเป็นกระแสไฟฟ้าได้เช่นกัน
ตอนนี้เพชรอยู่ท่ามกลางหญ้าชนิดหนึ่งที่มีลำต้นนะคะ สูงคล้ายๆกับอ้อย ใบก็จะมีลักษณะที่ใหญ่แล้วก็หนานะคะสักประมาณ สองถึงสาม นิ้วของเพชรนี่แหละค่ะ จะเดินเติบโตได้ดีในสภาพภูมิอากาศที่ร้อนชื้นแบบประเทศไทยของเรานะคะ ซึ่งหญ้าชนิดนี้มีชื่อว่าหญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียมีปลูกทั่วไปในหลายทวีป มีมากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ สายพันธุ์ เช่น เนเปียธรรมดา เนเปียแคระ เนเปียยักษ์ ไทยเราได้นำเข้ามาจากประเทศอินเดีย จากนั้นนำมาดัดแปลงสายพันธุ์ใหม่ เพื่อให้เข้ากับสภาพภูมิอากาศของบ้านเรา โดยกรมปศุสัตว์ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา นำหญ้าเนเปียยักษ์มาผสมกับหญ้าไข่มุก เกิดเป็นหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่งและเป็นที่นิยมปลูกมากในประเทศไทย ส่วนใหญ่นำมาเลี้ยงสัตว์ ไม่ว่าจะเป็นช้าง ม้า วัว ควาย หรือแม้กระทั่งหมู และที่เจ๋งสุดๆ หญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง สามารถนำมาผลิตกระแสไฟฟ้า เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ของพลังงานทดแทน ลักษณะเด่นของหญ้าเนเปียปากช่องหนึ่ง มีความพิเศษกว่าหญ้าชนิดอื่นๆ เมื่อหญ้าเนเปียเติบโตเต็มที่แล้วลำต้นจะมีความสูงถึง ห้า เมตรทีเดียวล่ะค่ะ ส่วนใบจะมีขนน้อย ทำให้ง่ายต่อการเก็บเกี่ยวของเกษตรกร และมีสารอาหารที่ให้โปรตีนสูง สิบสามถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ และคาร์โบไฮเดรตที่ละลายน้ำได้ สิบเอ็ดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งช่วยลดมลพิษจากสิ่งแวดล้อมได้ดี ส่งผลให้เกษตรกรไทยในปัจจุบันสนใจการปลูกหญ้าเนเปียเพิ่มมากขึ้น ทั้งประโยชน์ในด้านการเลี้ยงสัตว์ และส่งขายให้โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ
เป็นหญ้าที่วัวชอบนะครับ มันจะนิ่มเนี่ยเห็นมันจะนิ่มอ่อนนิ่มเนี่ยวัวชอบมีเปอร์เซ็นต์โปรตีนสูง แล้วก็ผลผลิตต่อไร่นี่จะเยอะนะครับ ประมาณหลายตันต่อต่อปีนะครับ แล้วก็อัตราการการเจริญเติบโตจะเร็ว
ที่นี่บริษัท Plasma Purity Power จำกัด แหล่งผลิตกระแสไฟฟ้าจากหญ้าเนเปีย แห่งเดียวในประเทศไทย ตั้งอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คือหญ้าเนเปียเนี่ยก็อยู่ในวงการเกษตรกรไทยมานานแล้วเหมือนกันนะเขาใช้เลี้ยงพวกสัตว์เคี้ยวเอื้อง เช่นพวกโคหรือกระบือ ช่วงที่ผ่านมา สองสาม ปีก่อน กระทรวงพลังงานก็เริ่มเห็นว่าหญ้าชนิดเนี่ยมีศักยภาพในการจะนำมาผลิตไฟฟ้า ก็เลยเริ่มมีแคมเปญส่งเสริม ทางผมเองก็รู้สึกว่ามันเป็นโอกาสที่ดีที่เราจะได้ทำโครงการนำร่องของประเทศ
กระบวนการผลิตไฟฟ้าจากหญ้าเนเปีย เริ่มจากการเก็บเกี่ยวหญ้าจากแปลง พร้อมป่นให้ละเอียด จากนั้นนำหญ้าลงถังหมักผสมกับน้ำในปริมาณที่เหมาะสมต่อการเกิดแก๊ส ขั้นตอนต่อไป แก๊สจะถูกลำเลียงไปสู่การกวนผสมเพื่อให้เกิดเป็นไบโอแก๊ส และส่งต่อไปที่เครื่องยนต์เจเนเรเตอร์ ผลิตเป็นกระแสไฟฟ้า แจกจ่ายไปยังชุมชน ส่วนซากหญ้าที่หมดแก๊สแล้ว จะถูกลำเลียงไปที่ถังตะกอนแยกกากและน้ำออกจากกัน น้ำจะวนกลับไปใช้ได้ใหม่ในการผลิตกระแสไฟฟ้า ส่วนกากหญ้าจะกลายเป็นปุ๋ยชั้นดีที่แจกจ่ายให้กับเกษตรกร เพื่อนำไปใช้หล่อเลี้ยงพืชพันธุ์ทางการเกษตร ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อมค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามมองหาพลังงานทดแทนมากแค่ไหน แต่ถ้าเรายังขาดจิตสำนึกในการรู้ค่าพลังงาน ความยั่งยืนของพลังงานทดแทนต่างๆที่เราหาได้ ใช่ว่าจะเพียงพอต่อความต้องการเสมอ ตรงกันข้ามนะคะ ถ้าเราทุกคนหันมาใช้พลังงานอย่างรู้คุณค่า สิ่งนั้นล่ะค่ะ จะช่วยให้เรามีพลังงานใช้ได้อย่างยาวนานยิ่งขึ้น